ว้าว กี่จุดเนี่ย
สวัสดีค่ะ พบกับปันปันในช่องป่าเขาเราธรรมชาติกันอีกแล้วนะคะ เช้านี้ปันก็จะพาทุกคนเนี่ยมาหาเห็ดโคนนะคะ ไม่รู้ว่าขึ้นหรือยัง แต่ว่าตอนนี้ปันเจอแล้วนะคะ ที่อื่นเนี่ยขึ้นยังปันยังไม่แน่ใจนะคะ ปันขึ้นเขามาสองลูกกว่าจะถึง ปันถอดใจจะกลับแล้วแหละ เพราะว่าปันไปดูหลายจุดแล้วมันไม่ขึ้น ตากล้องก็เลยพามาดูที่นี่นะคะ ปันเห็นแล้วนะคะว่ามันขึ้น เดี๋ยวปันจะสไลเดอร์ลงไปค่ะ
สไลเดอร์ มันชันมากครับ ต้องค่อยๆเดิน โอ้โหหินไหล หินไหล
อันตรายใหญ่ๆต้องค่อยๆ พาไปหาที่ที่มันสบายกว่านี้มีไหมอะ
ไม่รู้สิ
เอา
ก็มันขึ้นแบบเนี้ย
ขึ้นเขาอย่างเดียวเลย
ใช่
ว้าแต่ว่าเจอแล้วนะคะ ปันหายเหนื่อยแล้วค่ะ
ว้าว กี่จุดเนี่ย
เฮ้ยมันขึ้นอย่างนี้เลยเหรอสีกระจุ
ใช่ สี่กระจุก
ไปเลยนะ เดี๋ยวตีนะ
ดูดีนะครับ โอ
อืม้
ย
บานแล้วด้วย
บานแจ่มๆสวยๆเลย นู่นอีก นี่อีก แล้วก็นี่นะครับ
มามาเรามาเคลียร์เห็ดกันดีกว่า
ว้าว ได้เวลาถอนเห็ดแล้วครับ
อ้าว
น้องมาใหม่แล้ว
ไม่เอาไม่มายุ่งไป ไม่ยุ่ง
หมาจะเล่นด้วย
ไปเคเห็ดก่อน เอามีดมา อุ้ยเห็นไหมเขา
มันมีแต่กอไผ่กอหญ้า ไอ้หญ้าไผ่ไง
นี่
ดอกงามๆนี่ครับ
อันนี้โดนกิน
ป๊าดมีแมลงด้วย
อันนี้ไม่ใช่ดอกใหญ่นะ รู้สึกว่าไม่ใช่ดอกใหญ่
ดอกใหญ่นั่นแหละแต่มันขึ้นเล็กบ้างใหญ่บ้าง
อันนี้ต้องกินแล้วนะ
ใช่ ยุงเยอะนะครับ วันนี้ก็เอายากันยุงมาด้วย โชคดีไป ยุงก็น้อยลงนิดนึง ช่วยได้เยอะเลยครับ
โอ้โห
อืม
สวยมาก
สวยสวยสวย ใส่ถุงก่อนใส่ถุงก่อน
ใส่ถุงนะคะ ใส่ดี โอ้โห สวยมาก
อืมดอกนู้นสวยจริงๆดอกคอมๆอ่ะ มันก็จะขุดช้าหน่อยนะครับเพราะว่า มันมีแต่รากไผ่ เจอแต่ละทีก็ไม่เคยพ้นรากไผ่สักทีครับ เหมือนปลวกมันชอบยังไงก็ไม่รู้ ชอบแต่รากไผ่ มีดอกจิ๋วด้วย หืมสวยจัดดอกนี้ นี่ต้องดอกคอมๆอย่างนี้ที่สวยเนาะ
ใช่แล้ว
โอเคใส่ถุงหน่อย อ่ะยังไม่หมดอีกเหรอ ผมตะกล้องนึกว่าหมดแล้วนะครับยังมีอีก
ใส่ถุงค่ะ
ใส่ถุงก่อน ค่อยๆวาง มาดูจุดนี้ต่อครับ เจออะไรปันเจออะไรเอ่ย
เจอรังไม้เลือเลย
รากไม้อีกแล้ว
ไม่อะไร งัดขึ้นมา นี่โอ้โห
ดอกบาน กำลังดี
อะไรเนี่ย คือก่อนหน้านี้จะเดินกลับบ้านแล้วนะ
ไม่เจอ
ให้เจอ เดินมาโอ้โหคิดดูดีขึ้นเขามาต้องสองลูก คิดว่าเนี่ยแค่ไหนอากาศก็ร้อนด้วยวันนี้
แล้วข่าวนี้ไม่ใช่เตี้ยๆนะแต่ละลูก เล่นเอาซะเหนื่อยเลยครับ
มันก็ หลายคนก็แนะนำให้ปันใช้ตะกร้านะคะแต่ว่าบางทีอะมันรก แล้วมันต้องขึ้นเขา มันก็ลำบากนิดนึงปันก็เลยใช้ถุงค่ะ
มัน มันจุดโล่งมันมีแค่เป็นบางจุดครับที่เหลือคือรกทั้งนั้นเลย
ลำพังตัวคนเดียว <laughs> จะเป็นลม ใส่ถุงกัน
ใส่ถุงก่อนนะครับ มีทั้งดอกเล็กดอกใหญ่ ขุดมั่งได้ปะ
อยากขูดใช่ไหม
<laughs> อยากขุดมั่งอ่ะ
โอเค
เดี๋ยวจะไปขุดหมู่ต่อไป เอ้ยไม่ใช่ ไอ้กระจุกข้างหน้า
อือหือสวย
อืม สวยจริง นี่ครับ มีหลายดอกแล้ว เละแล้ว
เปลี่ยนหน้าที่แล้วนะคะ ให้ตากล้องขุดแทน คือตากล้องบอกว่าอยากจะขุดบ้าง ปีละครั้งขอเขาขุดบ้างเถอะ <laughs>
<laughs> ก็แบบว่า ก็ขอมั่งนะครับ นี่ อยากขุดบ้าง ก็ช่วยเป็นปันนะ ขุดครับ มันแข็ง อุ้ยฮะ ล้มเลย มันดึงยากมันติด ดอกงามๆ ดอกงามๆ
ต้องขุดถึงขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ มันมีรากไผ่
รู้สึกว่าที่อื่นน่าจะเงี้ยขึ้นมา งัดขึ้นมาแล้วก็ได้เลยนะ
ก็มันมีรากไผ่ มันไม่ได้จริงๆ
ดึงดีๆค่ะ
เนี่ยดึงเนี่ยเสี่ยวหลุดด้วย
เออสวย
ดึงไม่ดีเสี่ยวหลุดอีกต่างหาก
ดีนะคะ ปันเดินมาดูก่อน ถ้าไม่เห็นนะคะ อีกสักพักใหญ่ๆปันว่ามันเริ่มจะบานไปเต็มที่แล้วนะ
ใช่เห็ดมันบานไว
เพราะว่าวันนี้อากาศอบร้อนนะคะ น่าจะบานไวด้วยค่ะ
อุ้ยติดหินอ่ะ อืม ต้องเขย่าเลยครับ อุ้ย ปีกร่วงครับ หมู่หนึ่งอีกจุดหนึ่ง สี่ดอก
ตรงนี้ไม่เยอะนะคะ จุดนี้
เกือบจะบินแล้วอันเนี้ย
ไปค่ะ นี่นะคะ หมู่เดียว โอ้โห เกือบเต็มถุงเลยค่ะ
อืม
ดอกสวยด้วย ไปต่อค่ะ ไป
นี่เจออีกแล้วนะครับขึ้นแค่สามดอก
โอ้อันนี้ดอกใหญ่มาก สวยด้วย อันนี้ลุงกินเหรอ
อ่า ใช่
อ๋อ อันนี้ค่อยขุดง่ายหน่อย นี่ มาดุนอ้าว โอ้โห กูจะลึก ตัวนิดเดียว
อ่ะ นี่แทงเข้าไปเลย ลึกๆไปเลย อืมแจ่ม
โอ
ดอกสวยนะครับ
้ สวยด้วยใหญ่ด้วยนะ
ใช่
จุดนี้ขึ้นไม่เยอะนะคะ
อืมดอก
แต่ขึ้นยังไงเนี่ยสองสามดอก
อืม นี่อันหนึ่ง มีแค่สามดอก
ไปไปอีกจุดหนึ่ง
สวยๆนะครับ เหลืออีกจุดหนึ่งครับ นี่ก็สามดอกใช่โดนกิน
แต่ว่าหนุ่มจีนน่าเสียดายนะ
โอ้ยสวยยาวด้วย อุ้ย พูดแรงไปหน่อย
ขอโทษค่ะ
ไม่แต่ก้านมันยังใช้ได้นะก้านยังใหญ่อยู่
ก้านก็กินได้ โอ้โหสวย
ใช่ ก้านก็ก้านก็ใหญ่ ขึ้นแค่สามดอกเองเนาะ
โอเค
นี่
โหสวยมาก
โอ้ เอาเอาแค่ก้านนะครับ เอาแค่ก้านพอ
<laughs> นี่ โห จุดนี้ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ
สวยด้วย
น่าจะได้เยอะกว่านี้เนาะ น่าจะขึ้นเยอะกว่านี้
ใช่
ไปค่ะ ลองไปดูที่อื่นต่อเผื่อขึ้นให้ปันนะคะ ปันกำลังจะลงเขากลับบ้านแล้วนะคะ แล้วปันมาเจอจุดนี้คือเยอะมาก เยอะจริงๆ ดู แต่ว่าร่วงหมดแล้วนะคะ มันน่าจะขึ้นก่อนพวก
ใช่ น่าจะขึ้นก่อน ใช้ไม่ได้เลยเละเลย
ขึ้นก่อนมันก็เลยโรยหมดแล้ว
นี่อีกครับเนี่ย
ใช้ไม่ได้อีกเลย
เสียของหมดเลย
ไม่ได้มาดูไง พอจุดที่เราไปเดินดูมันก็ไม่ขึ้น พอจุดที่ไม่ได้มาด้านมันขึ้นก่อนพวก ไปตอนนี้จะกลับบ้าน
เสียดายเนาะ
ฮะ
เสียดาย
เสียดาย เสียดายเหมือนกัน เสียดายที่ว่ามันเยอะ ถ้าเกิดว่ามันแค่สองสามดอกก็ไม่มีปัญหา
ใช่
ไม่ค่อยเสียดาย
อืม
แบบมัน มันแทบใช้ไม่ได้แล้วนะคะ นี่เน่าหมดแล้ว
ใช่ หนอนมันกินอะไรหมดแล้วอะ
ถ้าแข็งกว่านี้พอยังใช้ได้นี่ ไปกลับบ้านน้องหมานอนรอแล้ว นี่นะคะ เห็ดที่ปัญหามาได้ ได้น้อยถือว่ายังได้นะคะ ถือว่าไม่เสียเที่ยวนะ ปันขึ้นเขามาต้องสองสามลูกเลยค่ะ นี่ตอนนี้ปันก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ เดินเยอะ เห็ดของปันเนี่ยเริ่มจะบานแล้วนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปันปันนะคะ และอย่าลืมฝากไปกดติดตามเพจช่องป่าเขาเราธรรมชาติด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย